สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ทินช้าง
เฮง
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องมาดูแลช้างอีกเหมือนทุกๆวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นช่วงกลางวันแม่หญิงจะปล่อยมหาเฮงนะคะ อยู่แถวนี้ เพราะว่าปล่อยไว้ทำธรรมชาติไปกินหญ้าข้างไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังปลูกข้างหญ้าเล็ก ๆ อยู่ข้างๆบ้านนะคะ เดี๋ยวไป เปลี่ยนโซ่มหาเฮงก่อน วันนี้อากาศร้อนมากมากเลยค่ะ เมตตาลูกย่าหมดลูกค่ะค่ะโอ้ อะไรจ้า ไม่ให้ไปอีกเอ้า ก็จะไปทางนู้น เนาะ เออมาหาเลยดอกหญ้าน่ะโอ้ทำไมขาวทั้งตัวแล้วล่ะ ฮะ ขาวทั้งตัวเลย เดี๋ยวแม่จะทำโซ่ให้ก่อน โตแล้วล่ะ มันขดกันมันขดกัน เออ โอ้ยหนูทำโซ่ขดหมดเลย ว่าไปเด้อหนักเหมือนกันนั่นนี่โซ่นี่ เฮ้ย มันขดไหมเอ้ยตัวเอง โอ้ยอย่างเงี้ย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่อ้อม ร้องเพลงให้หาเพลงฟังหน่อยสิ
เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงอะไรก็ได้
ลืมหูซิบเหรอ
ฮะ ฮะเพลงวะ
ลืมหูซิบลืมหูซิบ
เออลืมหูซิบก็ได้ ลืมหูซิบลืมหูซิบ โอ้ยมันพันกัน โอ้ย โอ้ย หนักเด้อนี่เด้อ เออ อย่าเดินให้มันพันกันสิลูก โอ้ย เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะหนักค่ะ เอา มาไว้นี่ก่อน
น้ำเกิงมาทำไมเนี่ย ได้กินสวยด้วย ได้กินสวยด้วย ไหนอ่างเปาไปหาอ่างเปาสิ หาที่เลย
มา มาให้มา มาแม่มา มา มา มาลูกมา มา เออ มาเก่งมากครับ เอา นั่งลงก่อนมาแม่ขึ้นก่อนเร็ว นั่งลง นั่งลงก่อน นอนลงนอนลง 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 นอนลงลง นอน เราขึ้นตรงไหนล่ะ เดี๋ยวขึ้นก่อนนะ โอ้ย มา เก่งมากครับ คืออากาศร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมาก ร้อนสุดๆมหาเฮงก็ร้อนกินน้ำเยอะช่วงนี้ต้องให้กินน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อน โอ้โห เดี๋ยวกาขึ้นมาเข้าไป เอานั่งลงอ่ะพอแล้วไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันนอนลงครับนอนลง โอ้ โอเคพี่เฮงเก่งมากเลยลูก มาเก่งมา เก่งมา เก่งมานิ่งนิ่ง นิ่ง ครับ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  ครับครับครับ เอาตัวเนี่ย
ดำเกิน
มาเจอเดี๋ยวนอนดำข้าง สวัสดีค่ะ ไปเล่นกัน โอ้ย มาเด้อเหงื่อแตกตรงนี้ เดี๋ยวมันเน่าแล้วเน่าแล้ว คนนี้เอ๊ะใครก็เดี๋ยวอะไรเนี่ย จ้า ครับผม เดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อนเดี๋ยว เอาเดี๋ยว
อาทิตย์
มานี่มา ครับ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  เดี๋ยวให้ ล้างก่อนล้างก่อน ล้างก่อน
อืม โอ้เตะอิง ได้แล้ว <laughs> ตดดังมากเลยเมตตา วันนี้นะคะ ปล่อยพี่เฮงนะคะ มาหาน้องเมตตามาเดินเล่นด้วยกันอีกแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ พี่จ้า มาเดินเล่นข้างๆน้องเมตตานะคะ สับปะรด พี่มหาเฮง
ช่วงนี้ย่างหมด
หญ้าตอนนี้หมดนะคะตอนนี้ก็กินสับปะรดไปก่อน
นิดๆหน่อยๆหาของธรรมชาติให้กิน
เฮงเอาอันนั้นมันถุง อ้าว <laughs> แย่งกันละจ้า อร่อยมาก หอมหวานมาก เธอไม่ถึงหรอกแต่เธอก็ถึงอยู่นะ
ล้างก่อนเลยอ่ะ
<laughs> เธอทำให้ฉันไปไม่ถูกเลย <laughs> พี่เฮง ถอยหน่อยครับถอยไปหน่อยครับ โอ้โห โอ้โหอยากกินแตงมาก
ให้อม
เดี๋ยวล้างให้ก่อนนะคะพี่เฮงพี่อ้อมล้างให้ก่อนแป๊บนึงนะครับ
ครับผมครับ จ้าจ้า
วันนี้ขายแตงนะคะพี่ๆ
แล้วเอาย่างกินไม่กินนะดูสิ
<laughs> มันไม่อร่อยหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นนะพี่
ล้างมดแดง
โอเคโอเคโอเค
เอออาสีสุก หันดากให้ทำไม
รอก่อนนะพี่เฮง
ไว้ชอบบอลนะ
ล้างให้อยู่นะครับ
ไอ้ชอบแล้วนะ จ้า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  จ้าจ้า เฮ้ยมันทันกันอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามานี่ มานี่ลูกมานี่มา โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อนครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ครับ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้เราลูก ล้างแตงก่อนเนาะมันสุก เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอากาศร้อนๆนี่ต้องกินต้นกล้วย
อ๋อ
ครับครับ เดี๋ยวเบอร์ เดี๋ยวเอ๊ะลองจะทายเบอร์ไหนยังที่อะไร
นะโทรศัพท์
เน่าเดียวกัน
เฮ้ยมันเอามา
พี่ออม
โอ้ยจิ๊บ
พี่ออมควักให้
คุณตาเปิดอาจีนโลโลเก็บแบบนี้
โอ้โห พี่มหาเฮงอากาศร้อนต้องกินแบบนี้นะคะ
แตงกวาโอ้้ย
โอ โอ้อาสีสุก
แตงกวา กินแตงกวาอากาศร้อนมาก
ตอนนี้อากาศแบบร้อนมากๆ ร้อนจัดเลยนะคะพี่ๆร้อนแบบอยากเล่นน้ำเลยอ่ะ
ร้อนสุดๆเลยอ่ะ อยากพาช้างไปเล่นน้ำจังเลยอยากพาไปอาบน้ำจัง
หน้าบ้านบ่
หน้าบ้านเราไปถึงไหมล่ะ
พี่มหาเฮงไปเล่นน้ำไหมครับ
เมตตาอยากไปด้วย
ไปได้อยู่ครับแม่ แต่แม่ไปพาผมไปได้ไหมมัน
ครับ
สีสุกกินอะไร เธอแอบกินอะไร
ข้าวเต้าคนเนี่ย
<laughs> วันนี้ร้อนมากเลยค่ะพี่ๆยอมรับ
ครับ
ไม่แบ่งน้องเมตตาเลย <laughs> พี่มหาเฮงดักกินหมดเลยครับ
เอาลูก
แซ่บ อร่อยครับ
จ้า
อร่อยครับ
เอาอีกเอาอีก
จุ๊บแก้มก่อนจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
อีกรอบนึงข้างนึงข้างนึง อีกข้างนึงมามาจุ๊บอีกจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมา
น้ำลายพร้อม
จุ๊บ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 
โอ้โอ้จบคอ
ดูคอ มาจุ๊บตรงเนี้ยนี่ตรงนี้แน่แน่มานี่มามามานี่มา มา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 ดูดคอเร็ว
<laughs> ให้ช้างดูดคอ
ดูดก่อนหอมแก้มก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไม่ถึงไม่ถึง
จุ๊บ
อนันตก้า
อันนี้ปอกลืมป่ะ จุ๊บก่อนจุ๊บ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 แม่ก่อนจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
อืม
จด เปิดซีสุกบื้นนะ อากาศร้อนอากาศร้อน ให้น้องไม่ตาบ้าง เดี๋ยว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  ห้อง อะไร
จอดออก
ไหน ไหนเขาทำเหมือนกันทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปไหนเลย
ไปไหนนั่น
ฮะไปไหน
ไปไหนนั่น ไปไหนโอ้ทำเหมือนคนจะพาไปเที่ยว
อยากเดินเที่ยวเนาะ แม่ตาอยากเดินเที่ยวไหม อยากไปหน้าร้านไหม
เมตตาไม่เดินหรอกเมตตาวิ่งเลย
จะพาเจ้าน้องเจ้าโตไทยเที่ยว
อยากไปจ้า
โอ้อยากไปเที่ยว
อยากไปอาบน้ำแล้วจ้ะแม
อยากไปเที่ยวบ่อจ้าจ้า จ้าจ้า ครับผมครับครับไม่มีของกิน อ๋อ
ฮะ
โอ้ดีเจกูมาตุ้มที่ไอเจกูตัวไหน เอาไปเต้นไว้